สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมานั่งดูข้าวกำลังก้มรวงนะครับนะครับเริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนาข้าวครับว่าปีนี้มีการดูแลแปลงนาข้าวของเราอย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ชื่ออ้อค่ะ จากสุโขทัยค่ะ
นะครับ คุณอ้อสุโขทัยตรงนี้เขตตำบลอะไรครับคุณอ้อ
ค่ะ ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
อ่านะครับแปลงนาข้าวของคุณอ้อกี่ไร่ครับ
สิบเจ็ดไร่ค่ะ
สิบเจ็ดไร่นะครับข้าวพันธุ์อะไรครับคุณอ้อ
กขเจ็ดสิบเก้าค่ะ
กขเจ็ดสิบเก้านะครับ
ค่ะ
ปีนี้ข้าวสวยงามเลยทีเดียวนะครับแตกต่างจากทุกปีไหมครับ
แตกต่างมากค่ะ
อืมแตกต่างยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
เออ คือตอนทำ ตอนเรายังไม่ได้ใช้โฟร์ทีนี่คือข้าวจะ อืม เม็ดไม่ใสอะค่ะ เม็ดไม่ใส แล้วดูแบบเหมือนคอรวงจะแห้งด้วยอะค่ะ
อืม
พอเรามาใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าข้าวเม็ดสวย เม็ดใส แล้วก็ดูแบบมีน้ำหนักดีอะค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณอ้อได้เอา โฟร์ ที มาใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะครับมีความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับดูดีกว่าทุกปีเนาะ
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วปีนี้คุณอ้อได้ลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ลดต้นทุนคือครึ่งเลยค่ะ
นะครับแต่ก่อนใช้ปุ๋ยกี่ลูกเนี่ยสิบเจ็ดไร่
สิบห้า
อืมแล้วรอบนี้ใช้ไปเท่าไหร่ครับ
เจ็ดถึงแปด ลูกเอง
อ๋อก็คือลดไปครึ่งหนึ่งจริงๆนะครับอ่าแล้วพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ คือลดค่ะ ลด ลดเยอะเลยค่ะ จากเคยใช้ สิบเจ็ด ไร่นี่ปกติใช้ สาม ขวดนะคะ ปกติยาฆ่าแมลง
อืม
ตอนนี้คือ คือผสมกับโฟร์ทีหนึ่งซอง แล้วก็ยาฆ่าแมลงหนึ่งขวด คือฉีดได้หมด สิบเจ็ด ไร่เลยค่ะ
อ๋อก็คือใช้แค่ขวดเดียว
ค่ะ
นะปกติต้องสามขวด
ค่ะ
ก็ถือว่าได้ลดเคมีภัณฑ์ไปด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าลดทั้งปุ๋ยลดทั้งเคมีภัณฑ์นะครับแล้ว
ค่ะ
โฟร์ ที หมดไปกี่ซองครับ
สี่ซองค่ะ
สี่ซองเองเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหประหยัดไหมครับแบบนี้
ประหยัดมากค่ะ
เออนะครับถือว่าประหยัดมากเลยเนาะนะครับสิบเจ็ดไร่หมด โฟร์ ที นะครับตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยนะครับแค่สี่ซองแบบนี้คุณอ้อจะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไปค่ะ
อ่าใช้ต่อไปเนาะเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ
แล้วมีใครมาเห็นแปลงนาข้าวของเราชื่นชมอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อมีค่ะ คนแถวนี้เขาก็มาดูมาถามเราว่าเราใช้ยาอะไรใช้ปุ๋ยอะไรข้าวเราทำไมถึงสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะปกติแปลงนี้ทำแล้วก็ไม่มีใครถามอะค่ะ <chuckles> เพราะว่าข้าวมันเหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วไม่ค่อยก้มค่ะ เวลาตอนที่เมล็ดเริ่มเต่งอะค่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เมล็ดใสนี่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะถามว่า
อืมมัน
เราใช้อะไรอะไรเงี้ยค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงอ่านะครับมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
นะครับเอาละนะครับก็ถือว่าปีนี้น่าจะดีกว่าทุกปีครับในเรื่องของผลลัพธ์
ค่ะ
นะ ครับอ่านะครับต้องขอบคุณคุณอ้อครับนะครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของนาข้าวนะครับ
ค่ะ
ให้กับพวกเราฟังนะครับเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตมากขึ้นแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วครับนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับลาไปก่อนสวัสดีครับ